สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของศาสนสุภาษิตกันนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนต้องทราบก่อนว่าคำว่าศาสนสุภาษิตนั้นเป็นคำที่มาจากพระ เป็นการนำคำ บาลีสันสกฤตมาสมานกันนะคะเกิดจากคำว่าพุทธะบวกศาสนาบวกสุภาษิตพุทธะก็คือพระพุทธเจ้าศาสนาก็คือศาสนาพุทธของเราสุภาษิตก็คือคำพูดที่ดีๆเพราะฉะนั้นในเมื่อเอาสามคำนี้มารวมกันก็หมายถึงคำพูดที่ดีๆของพระพุทธเจ้านั่นเองเป็นคติสอนใจนะคะทีนี้คำแรกที่เราจะได้เรียนศาสนสุภาษิตกันก็คือคำว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติแต่ก่อนอื่นก่อนที่นักเรียนจะได้เรียนนักเรียนต้องมารู้หลักการอ่านคำภาษาบาลีก่อนว่าถ้ามันมีจุดอย่างนี้ข้างล่างคำให้อ่านเหมือนเป็นตัวสะกดนะคะแล้วตัวอื่นให้อ่านเรียงพยางค์ไปเลยนะคะอย่างเช่นคำนี้ เราจะอ่านว่าวิริเยนะ ทุกขมัจเจตินะคะอ่านแบบนี้นะคะหมายความว่ายังไงหมายความว่าคนเราจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรนะคะล่วงก็คือผ่าน ทุกข์ก็คือความไม่สบายกายไม่สบายใจนะคะคนเราเกิดมาทุกคนต้องมีความทุกข์ นะคะทีนี้เราจะกำจัดความทุกข์ได้ยังไงความทุกข์นะคะก็เกิดจากอะไรเกิดจากกิเลสกิเลสของเราก็คือความโลภความโกรธและความหลงถ้าเรากำจัดความโลภความโกรธความหลงที่เราเรียกว่ากิเลสนี้ได้ชีวิตของเราก็จะมีความสุขไม่มีความทุกข์การที่เราจะกำจัดความทุกข์ได้นั้นเราจะต้องใช้หลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาเข้ามานะคะใช้ในชีวิตประจำวันของเราหลักธรรมคำสอนที่เราจะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราก็คืออิทธิบาทสี่นะคะอิทธิบาทสี่นะคะไม่ว่าเราจะทำการงานอะไรให้สำเร็จนะคะถ้าเราใช้หลักธรรมของอิทธิบาทสี่การงานของเราก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ดีนะคะอิทธิบาทสี่มีอะไรมีฉันทะฉันทะคือความพอใจเริ่มแรกเราต้องมีความพอใจในงานที่เราทำก่อนนะคะถ้าเราเกิดความพอใจเราก็จะเกิดวิริยะวิริยะคือความเพียรพยายามนะคะที่จะทำงานให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ดี ต่อไปจิตตะจิตตะคือการตั้งใจนะคะตั้งใจไม่ใช่ทำปุ๊บเบื่อเลิกหยุดทำอย่างนี้ไม่ได้จิตตะคือต้องทำงานนั้นให้สำเร็จ พองานสำเร็จแล้ววิมังสาวิมังสาก็คือการพิจารณาไตร่ตรองชิ้นงานที่เราทำว่ามันดีหรือไม่ดี นะคะ อันนี้พอเราใช้หลักธรรมของอิทธิบาทสี่มาใช้ในการทำงานของเรา เราก็จะประสบความสำเร็จอย่างเช่นนักเรียนเรียนวิชาคณิตศาสตร์ไม่เข้าใจ นะคะไม่ใช่ว่าพอไม่เข้าใจเราก็ไม่เรียนนะคะไม่ใช่เราต้องมีความเพียรพยายามว่าทำไมเราไม่เข้าใจเราไม่เข้าใจตรงไหนถ้าไม่เข้าใจเราก็ถามเพื่อนก็ได้ถามครูก็ได้ทุกคนนะคะเขายินดีที่จะอธิบายหรือนักเรียนอาจจะศึกษาดูทบทวนใหม่นะคะพยายามนะคะให้ดีแล้วนักเรียนก็จะเข้าใจพอนักเรียนเข้าใจแล้วนักเรียนก็จะเรียนคณิตศาสตร์ได้นะคะ สมอย่างที่เราตั้งใจ ถ้านักเรียนปฏิบัติตามนี้แสดงว่านักเรียนใช้หลัก ศาสนสุภาษิตในเรื่อง ที่บอกว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติมาใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียน นะคะเข้าใจไหมคะถ้านักเรียนเข้าใจแล้วเรามาทบทวนนะคะว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะหลักธรรมคำสอนอันนี้มากแค่ไหนโดยให้นักเรียนหาข่าวหรือนิทานชาดกในห้องสมุดหรือเข้า YouTube หานะคะก็ได้นะคะมาหนึ่งเรื่องแล้วแยกให้ครูดูว่าอันไหนคือความทุกข์อันไหนคือความเพียรพยายามที่มันจะประสบความสำเร็จนะคะโดยเขียนใส่หน้า กระดาษ A4 กระดาษ ในใบรายงานของเรา เข้าใจทุกคนไหมคะสรุปครูให้นักเรียนหาข่าวหรือจะเป็นนิทานก็ได้มาหนึ่งเรื่องแล้วให้นักเรียนแยกว่าอะไรคือความทุกข์อะไรคือความเพียรพยายามที่จะกำจัดความทุกข์อันนั้น เข้าใจยังให้ทำลงในกระดาษรายงาน นะคะ ถ้าหวังว่านักเรียนคงเข้าใจนะคะสวัสดีค่ะ